เรามาเจอกันอีกครั้งกับรายการ หนึ่ง vs หนึ่ง
ตัวตึงโอ้โห คือรายการนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรมาบวกกันแล้วนะครับ
และรอบนี้เนี่ยก็เป็นตัวอันดับหนึ่งระหว่างโรเจอร์และ
เออตัวนั้นชื่ออะไรล่ะ
โอบิตุด
ใช่ป่ะ
กับโอบิตุดตัวตึง ที่ติดเลือดเมนแตกไหลลินของโรเจอร์นั้น
ติดอันดับหนึ่งในเกมเลยคือแม่งแรงมากแล้วก็ตีไวด้วยนะครับ
ในการติดเลือดแตกเมนไหลแบบไม่ต้องใส่ผ้าอ้อมแพมเพิร์สก็หมดตัวตายได้ กับฝ่ายตรงข้ามก็คือ โอบิตูด ติดไฟน้ำซีอิ๊วสีดำอันรุนแรง เผาไหม้ทีเป็นสิบล้าน
เอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปครับสองตัวนี้นะฮะเราติดตามชมได้เลยนะครับอย่า spoil เพื่อนๆและน้องหนูตึง
แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยถ้าคุณมองหาเงินเติม Robux แบบฟรีๆแล้วแล้วก็เราขอแนะนำแอปพลิเคชันไพ่แข้งหันษา ดาวน์โหลดทั้ง Android และ iOS เลยนะครับคุณทำการเล่นเกมและทำการเก็บแต้ม coin ให้ครบและทำการแลกรางวัลได้นั่นเองนะครับแบบฟรีๆเลยและที่แน่ๆเลยการแลกของรางวัลและสะสมแต้ม coin นั้นจะเป็นบัตร ที เอ็ม ค่าโทรเพชร Free Fire และรางวัลอื่นเช่นบัตร TrueMoney นะครับเราสามารถเข้าไปเติมใน wallet ได้นั่นเอง และที่แน่ๆเลยแต้ม coin ได้มายังไงนะเหรอมีภารกิจรายวัน login รายวันแชทเออเขาเรียกว่าเชิญเพื่อนด้วยนะครับเป็นการหาแต้ม coin ได้ แล้วก็มีมินิเกมต่างๆให้เล่นได้เมื่อคุณเก็บสะสมแต้ม coin ได้พร้อมที่จะแลกของรางวัลแล้วให้ทำการกดที่ไอคอนหมู และทำการคลิกเข้าไปที่แลกของรางวัล และก็จะโผล่เข้ามาที่หน้าแลกของรางวัลแบบนี้ครับ ทั้งมีเติมเงินมือถือ แลกบัตร และ ร้านชิ้นส่วนบัตร ที เอ็ม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะแน่นอนว่าผมจะแลกเป็นบัตร TrueMoney และให้เขามาที่ TrueMoney ครับ และเมื่อของรางวัลบางชิ้นมันหมดไป ก็จะรีทุก สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมงนั่นเองนะครับ ก็รอช่วงเวลานี้เพื่อเขาจะเติมบัตรนะฮะเมื่อแลกแล้วให้ทำการกดเข้ามาที่บันทึกจะมีรหัสบัตรส่งเข้ามาครับให้ทำการบันทึกรหัสบัตรและขั้นตอนต่อไปให้ทำการเข้าแอป TrueMoney Wallet และคลิกเติมเงินเข้าบัญชีมุมบนครับ และพอคลิกเติมเงินเข้าบัญชีมุมบนแล้วจะเข้ามาสู่หน้านี้ให้เติมเงินผ่านบัตร TrueMoney ครับ พอคลิกเข้าไปแล้วจะให้เรากรอกรหัสบัตรที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ใส่รหัสบัตรที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้เข้าไป และทำการกดยืนยันครับ ปรับเราก็จะโดนภาษีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบจุกๆอ่ะลืมตัวที่กินอิ่มเหลือเกิน และตอนนี้เราก็ได้เงินเข้าบัญชีแบบฟรีๆสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
โอ้ มีเงินเติม Robux แล้วให้ตายเถอะ
มาจอยสนุกขำๆและเก็บแต้มกันไปด้วยกันได้นะครับลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลย
Oh my god!
เราก็ตัดข้ามมาในช่วงที่เราปั๊มตัวเงินได้ครบหมดแล้ว
เราก็ขนตัวเงินมาสามตัวนะผมก็ปั๊มหมดแล้วนะครับ
และตอนนี้โรเจอร์ของผมนั้นก็โยนดาบขึ้นไปบนอากาศ และก็หมุนตัวปักลงบนพื้นอย่างหล่อเท่
เหล่ท่อเลยดิเหล่ท่อจัด
และจังหวะนี้แหละครับผมก็ดูโรเจอร์ที่ทำการควงสวิง
ๆอย่าไปปาดมือตัวเองนะเว้ยจะไม่หล่อ
<laughs> ในการโจมตีที่เกินระยะของเขา บอกคำเดียวว่า โอ เอ็ม จี ครับ
ถือว่าตึงนะในการโจมตีแอร์ที่อัพโคตรถูกในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่
โอ พี จะจัด
และทุกตัวละครที่แบบลงแบบตัวแรกเลยนะฮะจะทำการติดเลือดไหลเมนไหลลินตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่วางปุ๊บเนี่ยเลือดแตกเลยเนี่ยโดยไม่ต้องอัพตันเหมือนโอบิตูด
ที่ต้องอัพตันและถึงจะไฟน้ำซีอิ๊วสีดำ
ถึงจะเผาไหม้ได้อะเออผมว่าโรเจอร์นี่คือว่า
ทั้งต้นเกมและท้ายเกมนั้นก็มีความโหด ดิบเถื่อนด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ
เพราะ damage เลือดไหลอันแสนรุนแรงของพี่แกนั้น
มันสุดแสนจะเหลท่อจริงๆครับ
ดูการปาดาบของเขาสิฮะช่างมีเสน่ห์
น่าหลงใหลจริงๆ เอาละครับผมก็จะเดินไปทางฝั่งของโอบิตูดกันบ้าง ดูว่าจะตึงแค่ไหน ในราคาที่ลงเนี่ยค่อนข้างจะแพงจนต้องขายตับขายไต
ขายหัวใจขาย
ทุกส่วนผมมาอัพพี่แกให้มันตันให้ได้เลย
ดูดิ ผมต้องยืนจนไข่เหี่ยวไปประมาณเวฟเจ็ดสิบอ่ะ กว่าพี่แกนั้นจะตันนะนะ มันเป็นอะไรที่แสนจะยาวนานมาก เอ้ยผมต้องมายืนหลับข้างหน้าเนี่ยนะและพี่แกถึงจะตันนะครับผม
ต้องใช้ตัวเงินถึงห้าล้านห้าในการที่จะอัพโอบิตูด ให้ตัน และก็เปิดเผยไฟน้ำซีอิ๊วที่แสนรุนแรงออกมา ภายในห้าวินาที ผมก็เลยโชว์เมพในการอัพโรเจอร์ตันไปแล้วหนึ่งตัว ในการกระโดดปล่อยฮาคิ ราชันอัศแสนรุนแรง
เยอะฟิง แบบฟันเข้าไปที่เบ้าหน้าเว้ย
แล้วก็จ่ายรอบด้านแบบเกินระยะ skill เอาละครับมันถึงเวลาช่วงตึงแล้วที่ผมจะยืนไข่เหี่ยวตรงนี้และเหี่ยวแห้ง
Two hours later.
แล้วเวลาก็ผ่านไปในช่วงเวลาของ wave สี่สิบ
ตอนนี้โอบิตูดน่าจะตันตัวหนึ่งแล้วแหละเพราะว่ามีบอลสีดำมาระเบิดอยู่เบ้าหน้าของผมครับ แบบวีด
เออด้วยความรุนแรงของระเบิดนั้น ผมต้องตกใจ
และต้องเดินไปดูข้างหลังให้ได้เลยว่ามันจะตึงขนาดไหน ไปยัง
ดูดิครับ ในการระเบิด ขีปนาวุธ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย
วงล้อ skill เนี่ยของเขามันใหญ่มากเลยนะ คือแบบ เอล อี นี่ไม่คือเบิ่มมากนะครับ ตอนแรกมันเป็นตัวกากนะ แต่พอปรับมาแล้วเนี่ย ไอเชี่ยโหดเชี่ยเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลในเกมนี้อยู่นะฮะ และโรเจอร์จะล้มเขาได้หรือเปล่า และ damage ของเขา เอ้ยไอเชี่ยตันอยู่ตัวเดียวเหรอ เฮ้ย ไม่มีตัวไหนตันเลย มีตัวเดียวที่ตันอยู่ damage ของเขาจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนสี่หมื่นสามพันยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสองหน่วย และวิการโจมตีของเขาจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ วินาที ระยะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หน่วย แบบคมๆ โอ้ my god ผมเห็นอย่างนี้เนี่ย ผมนึกอึ้งจนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวว่า อย่าวางเกินแปดตัวนะเฮ้ย เดี๋ยวโรเจอร์นั้นเละเป็นขี้เข้าใจเปล่า ผมกำลังจะพิมพ์ไปว่า น้องหนูครับ อย่าวางเกินแปดตัวนะพี่โรเจอร์เนี่ยจะเละเป็นโจ๊กเข้าใจเปล่า ก็คือให้วางคนละสี่ตัว เพราะว่าต้องใช้ถึงสี่คนนั่นเองนะครับ ตึงปะล่ะ ถ้ารอบเนี้ย หลายคนจะถามว่าเอ้ยมาทำไมตั้งสี่คนวะ แน่นอนว่าผมจะให้โรเจอทางฝั่งของโอวิตูดเนี่ยลงคนละสี่ตัวนะครับ ให้มันตันให้ได้เลย ดูครับทางฝั่งของโรเจอร์ โอ้โห ในการสับฮาคิเข้าสู่เบ้าพื้นครับ ที่แสนจะรุนแรงและกระจายรอบทิศทางทำให้เมนแตกไหลลิน ออกมาจากซอกตูดครับผม ตึง และดู damage ของเขาครับ ทางฝั่งของโอบิตุนนั้นสามล้าน แต่โรเจอร์ก็ไม่น้อยหน้าฮะ คือวิการตีเนี่ย เร็วกว่าทางฝั่งของโอบิตุนอย่างแน่นอน ผมก็ลองไล่อัปเกรดให้มันตันแบบนี้ เรียงรายตัวละคร เชสแค่มาปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บเดี๋ยวสี่สิบก็อัพตันได้สี่ตัวแล้วครับ ดังนั้น ตึงเกินนะ damage ก็ไม่น้อยหน้านะ ต่างกันนิดนึง สองล้านหกอะครับ
Two thousand years later.
และแล้วเวลาอันแสนสำคัญก็ผ่านมา ในช่วง wave เจ็ดสิบกับท้ายเกมแล้ว และทางฝั่งของโอบิตูดทางฝั่งของไอ้ไอ้หมามันยังไม่ตันนี่หว่าเฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทางฝั่งของโอบิตูดสี่ตัวแรกนั้นยังไม่ตัน และก็สี่ตัวหลังนั้นแล้วก็ ผมเกือบจะน้ำตาไหลออกจากงามตูดแล้ว สี่ตัวนี้ตันเว้ย แต่ว่าสี่ตัวข้างบนนะไม่ตัน อะไรกันเนี่ย ใน wave ที่เจ็ดสิบนั้น ยังไม่ตันอีกอย่างนั้นเหรอ ถามจริง เอาวะ ผมนั้นต้องลงไปถามว่า เฮ้ย ทำไมโอบิตูดเนี่ยตีตัวหน้านี่มันไม่ตันวะ แต่ว่าสารภาพบาปมาว่า เออเขาเอาไปอัพคีระหมดอะ เออทำไมตันได้สี่ตัววะ ให้ตายเหอะ
ตอนนี้ก็มีคนกันแอร์อยู่แล้วตั้งหนึ่งคน แต่ทว่าเขาก็เผลอไปอัพคิระจนตังหมดตูด และก็แห้งกริบจนไม่มีตังอัพอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว
ผมก็เลยกระโดดขึ้นไปแล้วก็มองบน บอกคำเดียวว่าโอบิตูดเออ นั้นไม่ตันนะส่วนคิระตันอ่ะตุ้ย
นี่คือการดวลของโอบิตูดหรือคิระวะเนี่ย
แต่คิระจะหาดวลเลยครับผมแพ้ตั้งแต่กด skill หมด cooldown ไปห้าทีแล้ว โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย warp ไม่ใช่ bug
เกิดอาการ bug เล็กน้อยแต่ก็ช่างมันเถอะครับ ผมก็บอกไปทีว่าแม่มันมีตัว
กันแอร์ตั้งอยู่แล้วตั้งคนหนึ่งอ่ะ จะไปอัพทำไมฟะ
เขาก็เลยแบบว่า ไม่อัพก็ได้ <laughs> อย่าลืมระเบิดตูดแอร์กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวบ้านแตกสลายขาดสักก่อนน่ะ
และจังหวะนี้ทางฝั่งของโรเจอร์ก็โดดปล่อยฮาคิราชัน อย่างบ้าคลั่ง และทางฝั่งของโอบิตูดนั้น เขาปล่อยไฟน้ำซีอิ๊วสีดำ แบบโคตรหล่อเท่ เห็นแล้วถึงกับอ้าปากค้าง และก็ขนตูดลุกกันเลยทีเดียว ว่าตัวละครอย่างโอบิตูด ที่ไม่ตันแปดตัวละครนั้นจะล้มโรเจอร์ทั้งแปดตัวละครได้อย่างนั้นเหรอ ผมดูถูกทางฝั่งของโอบิโตะเกินไปใช่ไหม แต่ถ้าว่า ทางฝั่งของผู้โรคนอีกคนนึงคือ
คนที่สี่แล้วแล้วก็
เขาไม่วางโอบิตูดครับเขาไปวางคิระจนเงินเข้าหมดตูด ก็เลยทำการวัดกันแบบ
เออวัดกันแบบแบบ ไม่เท่าเทียมนะครับคือไม่ตันแปดไง คือไม่ตันแปดไงถ้าตันแปดเนี่ยโอบิตูดน่าจะหนาวอ่ะผมว่าน่าจะ น่าจะ win นะเอาจริงๆนะ <laughs> เอออย่างนี้ก็รอวัดกันดูนะครับว่า ทางฝั่งของโรเจอร์
จะชนะโอบิตูดทั้งสี่ตัวได้หรือเปล่าแบบ ไม่ตัด
ก็ตันสี่เออแล้วนอกนั้นก็ไม่ตันไงวางประดับไว้อะไรเงี้ย
<laughs> ทำการเอาไม่เหลียวฟาดอย่างต่อเนื่องไง ฟาดแปะฟาดแปะและดูสิครับ ตอนนี้ทางฝั่งของโรเจอร์แทบจะยื้อไม่ไหวแล้ว บานะโรเจอร์ทั้งแปดตัวละครครับผม ทำการที่จะยื้อไม่แตกไรลินไม่ไหวแล้ว ดูทางฝั่งอูบิโตะครับ
เอ้ยไอ้เจี๊ย รุนแรงเกินไปเปล่าแต่ฝั่งของโอบิโตะก็ตันสี่ตัวเหมือนเดิมครับ
แต่ทางฝั่งของโรเจอร์นั้นก็แทบจะหลุดช่องแคบช่องสุดท้ายมาแล้ว บ้านะโรเจอร์
จะแพ้อย่างนั้นเหรอ จะแปดตัวนะนายโนหนึ่งเลือดแตกไม่ใช่หรอวะ
เลือดแตกโนหนึ่งจะ vs ไฟน้ำซีอิ๊วโนหนึ่งอย่างนั้นเลย โอ้โห บอกคำเดียวว่าต่างกันแบบ ขั้นสุดอย่างนั้นเหรอ บ้าน่ะฝั่งตรงข้ามทั้งสี่ตัวละครเองนะ
เฮ้ย ตึงไปเปล่า
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ มองอย่างตาตะลึง โอ้ไม่นะ
เลยปิด Animation Effect ผมมองอย่างใกล้ชิด และแนบตูดสุดๆและปรากฏว่าตัวละครแช่แข็งก็แช่ทางฝั่งของโรเจอร์ครับ แต่ทางฝั่งของโอบิตูดนั้นแทบจะไม่หลุด อย่าบอกนะว่า แปะไอ้ชี้ แพ้ว่ะเฮ้ย แล้วดูครับ ทางฝั่งของโอบิตูดนั้น ตันอยู่ห้าตัวฮะ ไอ้เชี่ย โหดไป จะโนหนึ่งเหมือนเดิมอะมึงอะโอ้โหแล้วใครจะตบมึงได้ว่าทันจริงเหอะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร ที่จะตบโอบิตูดไปได้เลยครับ
มันโหดไป สรุปแล้วแม่งไม่ตันแปดหรอกตันห้าก็ตบได้แล้วไม่ดีไม่ดีตันสี่ด้วย